เรื่องขนขน มีใครยังใช้แว็กหรือมีดโกนอยู่ไหมอะ ลองเปลี่ยนมาใช้นี่ Cosmic Hair Remover เขาเป็นมูสกำจัดขนได้ทุกส่วนบนร่างกาย จะขนแขน ขนขา ขนจักแร้ ขนตัว ขนทุกส่วนที่ไม่ต้องการให้มี เว้นแค่ใบหน้า
Wow.
เดี๋ยวพี่ลองกับขนขาให้ดูเลย พี่เป็นคนขนขาเยอะและหนามาก เพราะไม่เคยทำอะไรกับขนขาเลยตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ลองให้ดูแบบสดๆ แค่เขย่าเขย่าแล้วก็ฉีดได้เลย ด้วยความที่เป็นสเปรย์ มันใช้งานได้ง่ายและสะดวกมาก ไม่ต้องมานั่งตัดนั่งเล็มนั่งแว็กให้มันเจ็บตัว แค่ฉีดๆไปให้มันทั่วๆ ฉีดๆไปพี่ก็คิดแล้วเนี่ยว่ามันถึงจุดที่พี่ต้องมานั่งรีวิวมูสกำจัดขนแล้วเหรอ แต่ว่ามันใช้ดีจริง จนพี่ต้องออกมาบอกต่ออ่ะ พอเราฉีดเสร็จก็แค่ทิ้งไว้รอจับเวลาแค่ประมาณ 5 นาที หรือถ้าใครขนเยอะขนหนาก็อาจจะทิ้งไว้นานกว่า 5 นาที แต่ไม่ควรเกิน 10 นาที ระหว่างรอก็ไม่ต้องไปถูไปเกลี่ยอะไรทิ้งไว้เลย ตัวเนื้อมูสจะเป็นครีมเป็นโฟมนุ่มๆ ให้ความรู้สึกเย็นๆ เราก็รอไป ขนขาพี่หนาและแข็งหน่อย พี่ก็จะรอสักประมาณ 7 นาที พอครบเวลาแล้วเราก็เช็ดออกได้เลย เขาแนะนำว่าให้ใช้ผ้าหรือทิชชู่เปียก เช็ดย้อนขน แต่พี่จะลองใช้ทิชชู่ธรรมดาเลย ตอนจะเช็ดก็ลุ้นๆอยู่นะว่ามันจะออกไหมจะเจ็บไหม แอบเสียวนิดๆ แต่พอลูดเท่านั้นแหละ มันเหมือนกับเราแค่ถูมูสออกเฉยๆเหมือนกับแค่ถูครีมออก ไม่ได้รู้สึกว่าขนมันออกเลย แต่ดู ขนมันออกง่ายๆเลย นี่ขนาดใช้ทิชชู่ธรรมดานะ คิดว่าถ้าใช้ทิชชู่เปียกน่าจะออกดีกว่านี้อีก จริงๆเวลาเช็ดให้เช็ดทางเดียวแล้วทิ้ง เช็ดทางเดียวออกแล้วทิ้งนะ แต่ว่าอันนี้พี่ประหยัดไง ก็เลยเช็ดซ้ำไปซ้ำมา ถ้าใครขนน้อยกว่านี้หรือว่าขนบางกว่านี้ก็คงจะเช็ดออกได้ง่ายๆเลยนะพี่ว่า แต่อันนี้ขนพี่หนาไง ก็เลยอาจจะต้องเช็ดนิดนึง ด้วยความที่ไม่เคยแว็กไม่เคยโกนมาก่อน พอเห็นขนหลุดออกวันนี้มันก็เพลินดีเหมือนกันนะ เนี่ยยิ่งเป็นแนวยาวๆแบบเนี้ยฟืดมาเป็นแถว หลุดออกมาเป็นผืน น่ากลัวเหมือนกันแฮะ <laughs> สนุกเฉย คือมันไม่เจ็บไม่แสบเลยนะ และข้อดีเลยคือเขาเคลมว่าขนที่ขึ้นใหม่เนี่ยจะขึ้นช้าและค่อยๆบางลง ทุกครั้งที่ใช้ พอเช็ดเสร็จที่พี่สังเกตและสัมผัสได้เลยตั้งแต่ครั้งแรกนะ คือรู้สึกว่าผิวเนี่ยมันนุ่ม มันเนียนขึ้น อาจด้วยเพราะมันหลุดออกแบบไม่ทิ้งต่อไว้เลย รูปนี่คือ